หยุดนะไอ้ อะไรวะเอ็น มึงเสร็จกู วี มึงจำได้ไหม มึงติดหนี้กูไอ้ควย พัดลมกูไป เราต้องช่วยวีนะ แต่ว่า ทำยังไงดีอะ เฮ้ย มึงก็คิดสิ พูดสิไหนมึงจะเอาการ์ตูน18บวกไปให้กูดูไง 100 เล่มนะ หุบปากไอ้สัส จะไม่ให้มึงดูเด็ดขาด กูให้เอ็นดูแค่50 ตอนแค่นั้น อีก50 ตอนกูให้เอ็น กูให้กูดู กูจะดู50 ตอนแล้วมึงไม่มีสิทธิ์ดู เอามาให้กูก็ได้วะ กูซื้อเอง อย่าเสือกไอ้สัส ปิดชีพ ทำไมโปรบอกฟุตกูไม่ทำงานวะ อันนี้ของกู คนเก็บขยะ ไม่มาเออ แล้วเงินฉันล่ะ ยิบ เงินฉันหยิบไปเอง หุบปากไอ้สัส ไม่ รีบช่วยกูเถอะ มึงจะไม่เกย์กูในแบบหนังโป๊50เล่มนะ ดูสิ ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว เออ เกียบได้เว้ย ไม่ ฟาตีนอรหันต์ จะฆ่ามึงเอาไหมถ้ามึงเอาหนังโป๊มาให้100เออ มีตั้งนานคุยกับมันนะ อะไร มันจะฆ่ากู มันยังไม่ตาย ขอร้องเถอะ มีเป็นคนทำมันวางแผนทุกอย่างแล้วมันก็ขึ้น มันกล้าขึ้น เอ็นอย่าสปอย หุบปาก อย่างนั้นก็โชคดีสำหรับพวกมึง